นี่จ้ะสีสวยๆ อืม เป็นแบบ ไอศครีมหวานเย็นน่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้ามาพอกับช่องMeYada_paginอีกแล้วเนาะจ้ะมีสภาพมากินไอติมอีกแล้วชื่อว่า เมลอนโซดา and วานิลาบาร์ไอศครีม เดี๋ยวมาจากเซเว่นจ้าสามสิบแปดบาท หน้าซองเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ารักเนาะแบบ จัดเลยเนาะ ต้องจัดมาชิมจ้าข้อไอศครีม ยังช่องMeYada_paginเลยเนาะแบบโอ้อยากกินอ่ะ เป็นคนมักกินไอศครีมจ้า นี่ สามสิบแปดบาทจ้า ซองก็น่ารัก อือหือหอมเมลอนจ้ะ อือหือหวานชื่นใจ นี่จ้ะสีสวยสวย อืม เป็นแบบ ไอศครีมหวานเย็นน่ะเพื่อนๆนี่จ้ะเดี๋ยวสิอ่านข้างหลังไปนำเนาะจ้ะ เป็นไอศครีมหวานเย็น รสเมลอนผสม ลูกอมกลิ่นโซดาและไอศครีมดัดแปลงกลิ่นวานิลา กัดแล้วเป็นแบบเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะจ้ะ หอมหอม ข้างหน้าเป็นภาษา ญี่ปุ่นแม่นบ่จ้ะก็สงสัยเป็นแบบไอศครีมนำเข้าเนาะจ้ะ รู้สึกว่ามีเม็ดกลมๆน้ำจ้ะตรงเนี้ย เนาะ ไอ้ซื้อมาจากเซเว่นแล้วจ้ะ สามสิบแปดบาท เป็นไอศครีมหวานเย็นเกล็ดน้ำแข็งจ้ะ หอมหวานชื่นใจ กินแล้วสดชื่นเลยอ่ะ ไอ้ขาวๆข้างล่างนี้เดี๋ยวชิมกัน ออกรสนมๆอะค่ะ อร่อย กินควบคู่กัน อือหือ ข้างล่างก็อร่อยค่ะ สีขาวๆรสนมนม กินครั้งแรกคือกันจ้ะ อมแล้วละลายในปากแล้วแบบสดชื่นมาก กลิ่นหอมเมลอน อร่อยอ่ะ ถ้าคะแนนเต็มสิบก็ให้สิบไม่หักเลยค่ะ สามสิบแปด บาท เพื่อนๆไปซื้อชิมได้นะคะ ที่เซเว่น น่าจะมีเกือบทุกสาขาไหมคะ ลองหาดูนะคะ เอาละจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าว่าสิพาไปกินอย่างอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย